สวัสดีค่ะดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรนะคะคุณอยู่กับไทยรัฐดีเบตเวทีภาคเหนือค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่านที่นี่นะคะ ทุกท่านอยู่กับไทยรัฐดีเบตนะคะวันนี้เรามาที่ภาคเหนือเราใช้พื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็นอกเหนือจากติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วยังสามารถใช้ช่องทางออนไลน์ได้ถ้าใครถนัด Facebook นะคะก็จะเป็นไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐทีวีนะคะใครถนัด YouTube ก็จะเป็น YouTube ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็มีช่องทาง YouTube จอมขวัญด้วยนะคะกระจายกระจายกันดูได้ทุกพรรคจะพูดเรื่องฝุ่น ถ้าจะแก้ที่ต้นตอให้ลึกที่สุดดิฉันให้ทุกท่านที่พร้อม ต้องการจะพูดเรื่องฝุ่นถ้าจะแก้ให้ลึกที่สุดต้องแก้จากอะไรคะแต่ที่สำคัญที่สุดมีทีมงานคอยมอนิเตอร์อยู่ใครที่อยากจะฟังประเด็นไหนถ้าเราเสียบเข้าไปได้เราจะเสียบเข้าไปให้ใช้ผู้สมัครให้เต็มที่นะคะ
เมื่อกี้ถามว่ามันสามารถจะทำอะไรได้บ้างเนี่ยจริงๆเนี่ยจิสด้าเขาบอกว่าเขาใช้ดาวเทียมมองลงมาเนี่ยเขาเห็นจุดที่มีไฟไหม้ที่มีการเผาเนี่ยทุกพื้นที่ชัดเจนสามารถจะ track ย้อนกลับได้เลยว่าเป็นของใครปลูกให้ใครส่งให้ใครเนี่ยสามารถพูดคุยได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น solution ที่ถามนะครับ ยังมีรัฐบาลรักษาการอยู่อีกจนถึงกว่าจะเลือกตั้งเสร็จอีกสองอาทิตย์แล้วก็รักษาการอีกประมาณเดือนหนึ่งกว่าจะได้รัฐบาลใหม่อีกสี่สิบกว่าวันคนเหนือตายผ่อนส่งไปเรื่อยๆแล้วจากสองล้านคนจะเป็นสามล้านคนสี่ล้านคนที่นี้ครับมีอยู่สี่คนที่อยู่ในครม.ฮะฝากท่านชัยวุฒิฮะไปบอกลุงป้อม
อ่า
นะ
นิดเดียวนิดเดียวก่อนก่อนที่เสหิจะพูดเนี่ยเพราะว่า
ฝาก ยัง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 พูดอยู่
อ๋อเหรอ
ยังไม่ถึงเสหิเลย เสปุ่น
ได้ได้เดี๋ยวให้เดี๋ยวกลับมาเชิญค่ะ
อาเสปุ่นก่อนใช่ไหม
เสปุ่นยังพูดอยู่เลย
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ฮะพี่สามารถไปบอกพี่หนูนะฮะพี่หิไปบอกนายกลุงตู่ฝากพี่ตุ้มบอกนายกบอกไม่ให้นายกท่าน
มีพรรครัฐบาลอยู่อ่ะ
รองนายก
เจนจุลินว่าที่นายกอ่าแล้วก็พี่หินี่ตัวสำคัญเลยแล้วก็รู้ตัวด้วยว่า
อ่ะ
ว่าขอพูดหลังผมเพราะว่าพาดพิงแน่นอนไปบอกลุงตู่เลยครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ประชุมกัน
อ่ะ
แล้วก็บอกว่าเอกชนที่เข้าร่วมมาประชุมด้วยเนี่ยเป็นบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอประชุมเสร็จแล้วเนี่ยเราคุยเขาว่ายังไงบ้าง เขาคุยยังไงพอประชุมเสร็จแล้วทำไมเงียบออกมาจะได้เป็นธรรมกับบริษัทบริษัทเขาสามารถที่จะเดินได้และที่ผมกล้าพูดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมพรรคเล็กผมไม่ได้มีนายทุนมาสนับสนุนแล้วผมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผมเลยบอกว่า ไม่ได้ขิงนะไม่ได้ขิงนะ
อ่ะอ่ะ
ผมเลยจะบอกว่าเป็นพรรคเล็กๆพรรคใหม่ๆพรรคเล็กเขาไม่ให้พูดเดี๋ยวสสผมน้อยใจเเป็นพรรคใหม่แต่นายกอยู่มาแปดปีแล้วเนี่ย เชิญบริษัทเจริญโภคภัณฑ์คุยหน่อยแล้วบอกว่าจริงๆตัวเลขเป็นยังไงพอคุยแล้วเนี่ยแล้วก็มาสรุปให้ประชาชนฟังทุกคนจะได้ให้ความเป็นธรรมกับทุกบริษัทให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลด้วยว่าลุงตู่ที่ว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อเนี่ยท่านท่านทำสิ่งดีๆให้กับประเทศไทย
อ่ะ อ่ะทีนี้
ขอขอขอท่าน
คุณหมอเดี๋ยวขอย้อนกลับมาได้ไหมคะขอเสหิขอเกลี่ยไปเสหิเดี๋ยวกลับมา
มันมันจะมันจะถูกพาดพิงไปดิ
เอารออ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเสหิรอรอแป๊บนะคะ
ครับ หนึ่งนาทีหนึ่งที
รอได้ครับ
นะครับขอขอยัดน้อง คือถ้าคุณจอมขวัญต้องการลึกที่สุดนะ ลึกที่สุดเนี่ยตามที่ต้องการเนี่ย คือมันขาดกติกาในการจัดการ
อืม
ต่อให้จะมีนายทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคุณมีกติกาคุณเข้าคุมคุณได้หมดแต่ประเทศนี้ไม่มีกติกาคือไม่มีกฎหมายเผอิญคุณจอมขวัญบอกห้ามพูดเรื่องกฎหมายไงผมก็เลยไม่พูดแต่นั่นคือสำคัญที่สุด
ค่ะ
กฎหมายอากาศสะอาดจะออกคุณไม่ยอมให้ออก นี่แหละคือลึกที่สุดครับ
อ๋อก็จะพาดพิงเขาแบบนี้เพราะว่าสามฉบับตกไปว่าเป็นกฎหมายการเงินไงเป็นอำนาจนายกไงเสหิค่ะเสหิจะใช้สิทธิ์พาดพิง
ถูกต้องครับ ครับ
ซี พี หรือใช้สิทธิ์พาดพิงลุงตู่ก่อน
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าเขาเขาพูดพาดพิงสองประเด็นเดียนให้เลือก
ไม่เป็นไรครับก็เป็น
เชิญค่ะ
ของของพี่ไม่พลาดพิงหรอกเนาะเพราะว่าเรื่องจริง
ครับ <laughs> ก็กล่าวขอบคุณมากครับ ก็อย่างนี้ครับผมนำเรียนอย่างนี้อย่างที่คุณจอมขวัญได้พูดแล้วนะครับว่าต้นทุนของฝุ่นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเกิดจากภูมิอากาศนะครับแล้วก็ภูมิประเทศนะครับเชียงใหม่เป็นแอ่งกระทะตรงนี้เนี่ยคุณจอมขวัญพูดถูกเลยครับว่า ฝุ่นเนี่ยไม่ไปไหนนะครับโดยธรรมชาติมีอยู่แล้วนะครับทำไมเกิดหน้านี้เยอะนะครับเนื่องจากว่าลมมรสุมเนี่ยของประเทศจีนมันอ่อนแรงนะครับอากาศผสมนิ่งมันไม่ไหลฝุ่นไปมันก็ไม่ไปไหนอากาศร้อนขึ้นไปข้างบนนะครับเจออากาศเย็นมันเหมือนครอบกระทะไว้ประกอบภูเขาล้อมรอบนะครับโดยสภาพฝุ่นอยู่ที่นี่มากที่สุดฝุ่นที่จะหายไปตอนไหนฮะช่วงหน้าฝนพอฝนตกมากๆนะครับฝุ่นก็จะหายไปหรือเจือจางไปโดยโดยธรรมชาติอันนี้พูดถึงหลักธรรมชาติก่อนนะครับทีนี้พอมาถึงในความพอเป็นหลักธรรมชาติเนี่ยเราควบคุมธรรมชาติไม่ได้นะครับนะครับแต่แต่เราพยายามที่จะแก้ไขหรือส่งเสริมอะไรต่างๆที่ทำให้ฝุ่นลดลงอย่าบอกรัฐบาลไม่ทำถ้าท่านลงสนามบินเชียงใหม่นะครับท่านจะเห็นเลยฮะเครื่องบินฝนหลวงเนี่ยจอดเต็มสนามบินเลยจอดรออะไรไหมครับรอสภาพอากาศที่เหมาะสมนะครับณเวลานี้ทำไม่ได้ครับเนื่องจากว่าอากาศร้อนจัดนะครับเมฆก็ไม่เกาะตัวเมื่อไหร่สภาพอากาศที่เหมาะสมนะครับ ทำทันทีรัฐบาลทำทันทีนะครับอันนี้ครับผมนำเรียนอย่างนี้ต่อไปนะครับประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตยนะครับการโยนบาปให้ภาคเอกชนนะครับผมขอร้องเลยนะครับทุกอย่างมันเป็นประโยชน์ที่ต่อเนื่องกันประเทศมันไม่ใช่บริษัทนะครับผมถามว่าไปโจมตีบริษัทเอกชนเขาเนี่ยเราเคยนึกถึงไหมครับสมัยก่อนนั้นหมูแพงไก่แพงไม่มีจะกินนะครับวันนี้อุตสาหกรรมอาหารของเรานั้นดีมากนะครับประชาชนท่านเข้าถึงการบริโภคเนื้อสัตว์เนี่ยได้มากขึ้นไม่ว่าเป็นหมูเป็นไก่เป็นปลานะครับเป็นเป็นอาหารที่บริโภคได้ทั่วไปสมัยก่อนนั้นกลายเป็นอาหารเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนในอดีตนั้นสมัยผมเด็กๆนั้นพวกนี้เป็นอาหารของคนรวยนะครับวันนี้พวกเราสามารถบริโภคได้เพราะฉะนั้นต้องมองหลายๆด้านมองให้รอบด้านผมไม่ได้ไปไปไปบ่อยชนแต่ว่าเรานักการเมืองนะต้องเลิกเลิกโยนบาปให้เอกชนวันหนึ่งข้างหน้าวันเราคุณจะแก้ปัญหาเรื่องนี้คุณก็ไปส่งเสริมให้เขาทำแบบนี้พอทำอย่างนี้สำเร็จปุ๊บมีปัญหาเรื่องนี้คุณก็ไปโทษเขาอันนี้ไม่ได้นะครับปัญหานี้ผมเจอมาเยอะมากนะครับ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว ดิฉันกลัวเข้าใจเสหิผิดเดี๋ยวก่อนเสหิกำลังจะบอกว่าอย่าไปอย่าไปโยนบาปให้บริษัทเอกชนถูกไหมแล้วก็ลึกที่สุดที่เป็นสาเหตุที่เสหิพูดคือแอ่งกระทะของพื้นที่เหรอคะ
คืออย่างนี้ครับคุณจอมขวัญครับคุณจอมร่วมร่วมดีเบตด้วยป่ะครับ
ไม่ได้ค่ะเชิญค่ะ
เอาไม่ได้ครับผมจะอธิบายต่อไปครับ
เชิญค่ะ
ครับเมื่อกี้ผมพูดให้ฟังนะครับว่าเมื่อเราแก้ในเรื่องของธรรมชาติไม่ได้เราสามารถทำสิ่งนั้นได้ที่ผมบอกเมื่อกี้บอกว่าคุณลงมาสนามบินคุณจะเห็นเลยเครื่องบินกระทรวงเกษตรมาจอดเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อรอทำฝนเทียมอันที่สองก็ผมบอกให้ครับการในการทำไฟฝุ่นที่เกิดขึ้นจากอะไรนะครับนอกประเทศเราไม่พูดถึงนะครับนอกประเทศประเทศเรานะครับ เรามีเอกราชของประเทศเราเขาก็มีเอกราชของประเทศเขานะครับเราต้องใช้ขอความร่วมมือทุกอย่างครับประเทศเราเป็นประชาธิปไตยกับประชาชนเราก็ต้องใช้ขอความร่วมมือนอกประเทศยิ่งต้องใช้ขอความร่วมมือใหญ่นะครับอย่าไปโจมตีอย่าไปว่าเขานะครับสำหรับในประเทศไทยผมเรียนอย่างนี้นะครับผมใช้บอกว่าผมพูดตลอดเวลาว่าใช้ขอความร่วมมือจากประชาชนอย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้นะครับประชาชนนะครับร้อยคนนั้นเก้าสิบเก้าคนให้ความร่วมมือไม่เผานะครับ แค่หนึ่งคนเผาก็เป็นเรื่องแล้วนะครับหนึ่งคนเผาสมัยนี้เราเผาเพราะอะไรครับเพราะว่าประชาชนบางคนนั้นไม่ได้รับความรู้ในเรื่องนี้มากเพียงพอคิดว่าการเผานั้นเป็นวิถีชีวิตประจำวันนะครับเคยเผาได้ก็เผาเพราะอะไรการเผามันง่ายนะครับตั้งแต่ครัวเรือนไปเผาขยะเผาแรงต่างไปนะครับ ถางหญ้าที่มันรกก็เผาไปจนถึงภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรก็เผาหมดถูกไหมครับวิธีการตรงนี้ครับเราบอกเลยครับว่าเราต้องความรู้เขาแล้วก็มีกฎหมายบังคับใช้ในบางส่วนอย่างเช่นการเผาอะไรก็ตามนะครับทำจิตไม่เกิดสิ่งหมายก็ขอร่วมมือให้เขามีความคิดว่าไม่ว่าเขาจะเผาอะไรก็ตามนะครับไม่ค่อยจะเผาอะไรก็ตามนะเขาต้องมีการวางแผนเอาเวลาของผมครับ เวลาของผมครับ
เส
คุณคุณจอมขวัญก็รอผมนิดนึงนะฮะ
ไม่เดี๋ยวก่อน
เวลาเผาอะไรก็
ดิฉันต้องคุมเวลา
ครับ
ถ้าดิฉันได้คำตอบดิฉันจะไปต่อเรื่องอื่นค่ะ
ครับอ่ะผมผมอ่ะผม
ดิฉันไม่ได้แทรกเพื่อไม่ให้เสหิพูดดิฉันจะถามว่าตกลงเสหิกำลังจะบอกว่ารากของปัญหาที่ลึกที่สุดอยู่ตรงไหนคะดิฉันเข้าใจที่อธิบายมาทั้งหมด
ผมจะบอกวิธีการว่า ปัญหาจริงๆนั่นคือเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับแต่วันนี้ที่เกิดปัญหาที่เกิดจากประชาชนจริงๆนะครับที่เราฝุ่นเราเพิ่มขึ้นจากการดำรงชีวิตของประชาชนเรานะครับอันนี้หนึ่งธรรมชาติก็คือในเรื่องไฟป่าอ่ะผมผมเรียนต่อไปครับเพราะไฟป่านั้นเราต้องสร้างหน่วยป้องกันไฟป่าที่เข้มแข็งนะครับวันนี้ต้องมีเทคโนโลยีและวิชาการเข้ามาส่งเสริมฮะให้หน่วยไฟป่ามีความทันสมัยมากขึ้นนะครับอันที่สอง
กายภาพนะ ค่ะ
แบ่งกระจายหน้าที่ชอบการรับผิดชอบในการดับไฟนี้ให้กับส่วนองค์กรส่วนท้องถิ่นที่อยู่ในบริเวณที่มีป่านะครับต่างๆนะครับนะครับอันนี้ให้เขามีมีสิทธิ์ที่จะมีอุปกรณ์ต่างๆมีการอบรมให้เจ้าที่ของเขานั้นได้เข้าใจในเรื่องของการดับไฟป่านะครับเพื่อช่วยเจ้าที่ของภาคภาครัฐอุทยานต่างๆการดับไฟป่านะครับ
ค่ะ เข้าใจ อ่ะ อ่ะ ค่ะ
แล้วต่อที่ผมที่ผมเรียนมากลับมานะครับที่ว่าประชาชนต่อไปที่จะเผาเนี่ยต้องมีการวางแผนการเผาเพราะว่าเราจะต้องมีกฎหมายเรื่องต่างๆที่มาควบคุมนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 คือที่ที่ดิฉันต้องทำแบบนี้เพราะว่าดิฉันไม่ไม่มีช่องเข้ามันเลยจะพูดทับกันเดี๋ยวก่อนจะบอกว่าเดี๋ยวคำถามตั้งต้นคืออะไรคือสาเหตุที่ลึกที่สุดเดี๋ยวก่อนนะคะหยุดก่อนนะคะ
อ่ะได้ครับ อันนี้ต่อไปนะครับผมเรียนเลยนะครับ จะจะเรียนต่อไปฮะที่
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ใช้สิทธิ์พาดพิงซึ่งพูดไปแล้วทั้งสองเรื่องถูกไหม
มีมีขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิง
ผมขออีกนิดอาทิตย์เดียวฮะอีกนาทีอย่างนี้นะครับตอนนี้
คะคุณหมอ
พาดพิงนิดเดียวครับ
ได้ได้เดี๋ยวเสหิถ้าสมมติดิฉันได้คำตอบแล้วดิฉันไปท่านอื่นได้ไหมเดี๋ยว
เพราะ ใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอีกนิดเดียวฮะจะจะนำเรียนคุณจอมขวัญนิดหนึ่งว่าขณะนี้ที่รัฐบาลทำไปแล้วนะครับเมื่อกี้คุณขวัญพูดเองนะครับว่า
จะไม่ได้ไปเรื่องอื่น
ส่วนหนึ่งของฝุ่นนั้นเกิดจากอะไรครับไอเสียท่อยนต์เห็นไหมครับว่าท่านรัฐบาลเอกประยุทธ์นั้นนะครับบูมที่สุดในเรื่องของการรถไฟฟ้าคือการเปลี่ยนเชื้อเพลิงสันดาปรถไฟฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะไม่
อาจจะเป็นสันดาปของเครื่องยนต์นะครับตอนนี้ใช้รถไฟฟ้าคือท่านประยุทธ์นั้นส่งเสริมในเรื่องของรถไฟฟ้ามากนะครับมีการให้มีการให้เงินชดเชยเงินช่วยเหลือต่างๆทำรถไฟฟ้านั้นขายได้มากขึ้นและมีการอนุมัติให้ตั้งโรงงานตั้งรถไฟฟ้านะครับในประเทศไทยนะครับซึ่งตรงนี้
ดิ ดิ เสหิ เดี๋ยว
ในอนาคตข้างหน้านั้นเมื่อคุณ
เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนค่ะคือ คือถ้าดิฉันให้เสหิคือดิฉันโดนเสหิดุคนเดียวนะขัดแบบนี้แต่ถ้าดิฉันให้เสหิแบบไม่หยุดอีกหกจะดุดิฉันนะคะคุณหมอค่ะ
พาดพิงนิดเดียวครับสั้นๆนะครับคือเวทีนี้เราไม่อยากจะบอกว่าเราไปโยนบาปให้ภาคเอกชน
อ่ะ
ทุกคนที่พูดมาคือข้อเท็จจริงนะครับแต่การพูดข้อเท็จจริงมันจะต้องหาวิธีการแก้
ค่ะ ค่ะ
การทำ ลักษณะการประกอบการและก่อมลพิษนะครับก็ต้องมีผู้รับผิดชอบ
อืม
เราไม่ได้โยนบาปให้ใครนะครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้เวทีนี้ไปโยนบาปให้ใครเราพูดข้อเท็จจริงนะอันนี้ต้องขออนุญาตที่ใช้สิทธิพาดพิง
เพราะฉะนั้น อ่าใช้สิทธิพาดพิงประเด็น
เราไม่ได้โยนบาปให้ใครนะครับแต่ทุกคนต้องรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยเมื่อมันเกิดมลพิษขึ้นเนี่ยเราต้องร่วมกันรับผิดชอบครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหมอเมื่อสักครู่นี้คุณศิธายกมือเชิญค่ะ
ครับ ครับก็ก็เอาเห็นด้วยแล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวใช้สิทธิพาดพิงไม่จบผมเห็นด้วยกับเสหิครับ
อ่า
ว่านักการเมืองไม่ควรไปโยนบาปให้เอกชนแต่ผมอาจจะพูดไม่ชัดเจนเมื่อกี้เนี้ยผมกำลังบอกว่าพลเอกประยุทธ์บริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรัฐมนตรีห่วยครับ ผมผมไม่ได้ว่าเอกชน
เดี๋ยว
แล้วผมก็บอกว่าท่านควรที่จะไปคุยกับเอกชนแล้วก็มาแถลงให้กับประชาชนเขาเข้าใจต้องให้ความเป็นธรรมกับเอกชนด้วย
อ่ะ
เพราะว่าอย่าไปโยนบาปให้เอกชนของนักการเมืองนะใช่แต่ให้นักการให้เอกชนเนี่ยเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำแล้วก็จริงๆครับขออีกนิดเดียวคือการเผาเนี่ยมันทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นแค่นั้นเองถ้าไปคุยกันไม่ต้องใช้มาตรการทางกฎหมายผมเชื่อว่ามหาเศรษฐีของเมืองไทยครับเขาก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนเหมือนกันในเมื่อสองล้านกว่าคนมีปัญหาโรคปอดแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะเข้ามาช่วยเข้ามาแก้ไขเพราะฉะนั้นการลดต้นทุนทำให้กำไรเหลือลดลงแต่
อ่ะ ค่ะ
ทั้งทั้งนายทุนทั้งบริษัทใหญ่ทั้งพี่น้องประชาชนจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขครับขอบคุณครับ
คุณวิโรจน์ค่ะ
สั้นๆเลยครับเมื่อกี้ผมผมฟังคำตอบว่า ทำละอองฝนบ้างเอาน้ำไปพ่นบ้าง ผมตั้งคำถามฮะนักวิชาการน้อยใจนะครับ เพราะว่า เขาบอกกันมากี่ปีแล้วว่าละอองน้ำละอองฝนเนี่ย
แก้ พี เอ็มไม่ได้
มันไม่สามารถจับฝุ่น PM สองจุดห้า ได้ก็ยังเข้าใจผิดอย่างเงี้ยเข้าใจยังฮะคือความสำคัญผิดของรัฐบาลและไม่ยอมแตะปัญหาตรงๆนี่แหละคือรากของปัญหาที่แก้ฝุ่น PM สองจุดห้า ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเสหิเดี๋ยวก่อน เสหิไปย้อนเทปดูได้เลยนะเสหิพูดยาวคนอื่นไปย้อนเทปดูได้เลยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเกลี่ยให้เพื่อนก่อนเกลี่ยให้เพื่อนก่อนคุณชัยวุฒิเชิญค่ะ
ไม่ อันนี้คุณวิโรจน์จะเข้าใจผิด คือที่เราพยายามทำฝนเนี่ย เพราะปีนี้ที่มันมี PM สองจุดห้า มีไฟป่าดูรุนแรงแล้วเกิด ปีนี้มันแล้งมาก มันไม่มีฝนตกนะครับ ป่าก็เลยแห้งแล้วเกิดมีเชื้อเพลิงสะสมจากปีก่อนๆด้วย เพราะสองปีก่อนจะเห็นว่าไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นควัน ไฟไหม้ป่าน้อยเพราะมีฝนตก ต่อเนื่องไม่ค่อยแห้งแล้งพอปีนี้ก็เลยพยายามอยากจะให้มีฝนตกเพื่อให้ป่ามันชุ่มชื้นจะได้ไม่ไม่มีไฟไหม้ป่ามากจนเกินไปนะไม่ใช่เป็นสเปรย์ PM สองจุดห้า นะส่วนที่สองก็คือว่าปัญหาจริงๆก็คือไฟป่า สามสิบแปดจุดห้า ล้านไร่เนี่ยนะฮะซึ่งปีนี้ยอมรับว่างบประมาณหรือหน่วยงานที่ไปทำเนี่ยมันกำลังไม่พอนะครับเอาไม่อยู่เพราะว่าไฟป่ารุนแรงมากมันมีปัญหาเรื่องภัยแล้งอากาศแห้งมากนะครับก็เป็นเรื่องที่ปีหน้าเราก็ต้องวางแผนให้ดีขึ้นในการเพิ่มงบประมาณและเพิ่มเทคโนโลยีส่วนเรื่องเกษตรผมว่ามันอย่าไปโทษใครเลยครับประชาชนต้องปลูกผมคุยกับท่านนายกอ่ะท่านก็บอกว่าเฮ้ยแล้วคุณจะไปจับชาวบ้านเขาเหรอ คุณจะไปจับชาวเขาบนดอยเขาที่เขาเผาอ่ะ
คุยกับนายกเหรอ
มันทำไม่ได้
คุยกับนายกใช่ไหม
ใช่ทุกคนก็พูดกัน
แล้วถ้าคุยกับลุงป้อมลุงป้อมจะพูดว่าอะไร
ก็ก็พูดเหมือนกันนี่แหละฮะนั่งคุยเนี่ยนั่งคุยเนี่ยแหละ คือคือทุกคนก็คุยว่าทำไมไม่บังคับใช้กฎหมายทำไมไม่จับคนที่เผาป่า
ค่ะ
ถามว่าแล้วถ้าเราจะไปจับชาวบ้านได้หรอเขาก็ต้องทำมาหากินเขาปลูกข้าวโพดอยู่บนดอยอ่ะถ้าคุณไม่ให้เขาเผาเขาปลูกต่อไม่ได้แล้วเราต้องเสริมด้วยเทคโนโลยี ไปหาวิธีขนตอซังข้าวโพดต้นอะไรมาลงมาเพื่อเอามาทำเชื้อเพลิงให้ได้ซึ่งอันนี้เทคโนโลยีมันยังไม่ถึงซึ่งก็ต้องพัฒนาต่อไปแต่มันในที่ราบเนี่ยเริ่มทำได้แล้วแต่บนดอยนี่ยังยากอยู่นะฮะคุณลงไปดูบนดอยคุณลงไปขนต้นข้าวโพดลงมาจากบนดอยดิสามสี่ลูกขนลงมาคุณทำได้ไหมต้นทุนเท่าไหร่
คุณชัยวุฒิ คุณชัยวุฒิฉันถามถามเสริมถามเสริมคือเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า
เอาความจริงมาคุยกันอย่าพูดแต่แบบแบบโลกสวยอะชีวิตบนดอยเขาไม่ได้สบายแบบพวกเรานะ
อ่ะไปไปต่อไปต่อ <laughs> ไปต่อไปต่อเดี๋ยวก่อนเมื่อสักครู่นี้ก็พูดถึงประเด็นที่คุณวิโรจน์พูดใช่ไหมคุณวิโรจน์จะใช้สิทธิ์ไหมหรือยังไงไม่เอาแล้วนะ
จริงเปล่า
อ่ะผมยอมผมผมผ่าน เพราะว่าเดี๋ยวเพราะเพราะเดี๋ยวยังมีอีกหลายเรื่อง
ไม่ คุณคุณสามารถงั้นแป๊บเดียวของงั้นที่ฉันเสริมเสริมคุณชัยวุฒิเองค่ะคือคุณชัยวุฒิบอกว่าคุยกับนายกคือหมายถึงพลเอกประยุทธ์ถูกไหม คำถามของดิฉันคือว่าในขณะที่มันเกิดในรัฐบาลประยุทธ์พลเอกประวิตรพูดว่าอะไรแล้วถ้าได้พลเอกประวิตรเป็นนายกจะต่างจากที่ประยุทธ์ทำยังไง
วันนี้ก็คิดเหมือนที่ผมพูดเนี่ยนะฮะคือเราต้อง ป้องกันไฟป่าให้ได้จัดงบเพิ่มจัดเทคโนโลยีต่างๆมาดูแลอุปกรณ์ต่างๆในการดับไฟป่าให้ดีขึ้นเพราะปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราตั้งงบไว้ไม่พอนะครับเพราะว่าไฟป่ามันรุนแรงกว่ากว่าปีผ่านๆมาสองก็คือว่าเรื่องเกษตรกรเนี่ยมันต้องหาวิธีเอา ต้นซังอะไรต่างๆที่เหลือเนี่ยลงมาทำเชื้อเพลิงให้ได้เป็นวูดเพลเลตเป็นต่างๆเพื่อจะเอาไปใช้จะได้ไม่ต้องเผาในพื้นที่ซึ่งอันนี้ในพื้นที่ราบเนี่ยทำได้แล้วคุณนราพัฒน์ก็พูดแต่ว่าบนดอยเนี่ยมันยังทำได้ยากเพราะเทคโนโลยีการเอารถเข้าไปเก็บการขนส่งเนี่ยมันยากมาก
ถ้าฟัง
ต้นทุนมันสูง
ขออภัยค่ะต้องควบคุมเวลาถ้าฟังแบบนี้เท่ากับว่าถ้าพลเอกประวิตรเป็นนายกทำเหมือนพลเอกประยุทธ์แต่ของงบเพิ่ม
ผมผมว่างี้อยากจะพูดไปประยุทธ์เลยผมว่าให้ทุกคนในนี้เป็นรัฐบาลก็ต้องทำแบบนี้คุณจะไปจับชาวเขาเหรอคุณจะไปจับชาวดอยที่เขาปลูกข้าวโพดเหรอคุณจะทำเหรอคุณจะไปจับคนที่ไปเผาป่าเพื่อจะไปเก็บเห็ดเหรอ
ไม่ดิฉัน เดี๋ยว อ่ะ เนื่องจากคุณวิโรจน์เนื่องจากคุณวิโรจน์ไม่ใช้สิทธิพาดพิงคุณจะคุณจะใช้ในคำถามคำถามอื่นแล้วแต่คุณนะคะแต่ว่าไม่ใช้นะ
ถามว่าคุณจะทำไหม คุณตอบดิคุณจะไปจับ ผมว่ารัฐบาลไหนก็ต้องทำแบบนี้
อ่ะทีนี้
ไม่ต่างกัน
ขออภัยเดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวต้องเบรกแล้วเดี๋ยวฉันขอจบประเด็นที่คุณสามารถ เรื่อง
ครับผมผมสั้นๆเออก็เป็นสิทธิ์
เรื่องฝุ่นและ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเริ่มที่เสหิเห็นเห็นมือหลายรอบแล้วเชิญค่ะคุณสามารถ
เป็นสิทธิ์พาดพิงเหมือนกัน <laughs> ที่ท่านศิธาฝากผมไปถึงท่านอนุทิน
อืม
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับคือวันนี้ เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ดูแลเรื่องสุขภาพ พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่า แต่หัวหน้าผมพรรคผมเนี่ยประกาศชัดเจนแถลงชัดเจนว่าถ้ามีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี ปัญหา ควันข้ามชาข้ามชาติข้ามประเทศจะไปเจรจา ถ้ายังเจรจาแล้วไม่เป็นผล จะไม่ให้นำข้าวโพดเข้ามาในประเทศสักฝักเดียวครับ
เวลาเจรจาเจรจากับผู้นำประเทศเพื่อนบ้านหรือเจรจากับเอกชนไทยที่ข้ามไป
ก็เจรจาทั้งสองอย่างนี่แหละ
แล้วทำไมคุณอนุทินไม่เจรจาตั้งแต่ตอนนี้คะเพราะไม่ใช่เรื่องใหม่
ถ้า คือ วันนี้วันนี้ท่านยังไม่ได้เป็นฐานะนายกรัฐมนตรี อำนาจหน้าที่โดยตรงท่านยังไม่มีแต่ท่านประกาศเมื่อไหร่ได้มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีจะไปเจรจาและจะใช้ความเด็ดขาดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวครับนิดเดียวพี่พาดพิงนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอถ้าถ้าถ้าให้เดี๋ยวเสหิโกรธดิฉัน
สั้นสั้น สั้นๆมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโอพูดมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียหายทั้ง
อ่ะเสหิจะมาเริ่มที่เสหิเหมือนเดิมคุณหมอต้องสั้นเชิญค่ะ
เขาบอกว่าถ้าใครมาเป็นรัฐบาลก็ทำเหมือนเหมือนกันเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าถ้าเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลไม่ทำเหมือนที่คุณโอชัยวุฒิพูดแน่นอน
จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหาภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆเพิ่มได้อีกหรือไม่ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือพบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมืองเวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์คุณเป็นผู้ตัดสิน